อ่าตัวผมเนี่ย เอ่อตัวผมอะจบที่ South Africa ครับ จบ Bachelor of Arts in English Communication ครับ แล้วก็ทำธุรกิจที่ South Africa เป็นธุรกิจส่วนตัว เป็นเอ่อร้านเป็นค้าขาย ขายอ่าขายพวกทุกอย่างเลยอะขายขายสบู่ขาย เอ่อขายข้าว ขายครีม ขาย จาน ขายผ้า มันเป็นร้านใหญ่ที่เราขายทั้งหมด แล้วก็ ปีสองพันปีสองพันสิบอะโดนโดนยิงอยู่ตรงนี้ โดนยิงอยู่ตรงนี้ โดนปล้น ก็เลยหนีเลย <laughs> ก็เลยหนีแอฟริกาเลย <laughs> ไม่อยากอยู่ละ เพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ย <laughs> โดนผิดที่ <laughs> กูจะตายแน่ ก็หนีเลย ก็ย้ายไปอยู่ที่อยู่ที่กลับมาที่อเมริกา ปีสองพันสิบกลับมาที่อเมริกา ก็ ก็รู้สึกว่ามันมันไม่มีอะไรทำอะ ก็กลับไปที่ไทย กลับไปที่ไทยเพราะว่าเพื่อนน่ะเป็นครูอยู่ที่ไทยก็กลับไปที่ไทยก็เขาบอกว่าให้มาเป็นครูที่นี่ก็กลับไปที่ไทยไปเดือนแรกก็เออโดนแท็กซี่ปล้นก็ที่ออกรายการอะก็โดนแท็กซี่ปล้นก็เออ เสียใจนิดนึงแต่ว่าเอ้ยเอาวะอยู่ต่อดีกว่าเพราะว่า อยู่แอฟริกามาตั้งนานโดนเรื่องไอ้ปล้นหรือว่าจี้อะไรแบบเนี้ยเกือบทุกวันอะที่แอฟริกาเนี่ย ก็มันสำหรับเราก็มันแบบเป็นเรื่องปกติ ก็เลย กลับมาเอาปริญญาตรีเอาเอกสารกลับไปที่ไทยก็ไปทำเรื่องเอกสารไปอยู่ที่ไทยไปไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ มาประมาณแปดปีกว่าๆที่ไทยก็อยู่ยาวเลยแล้วก็ไปเพื่อนอะย้ายไปอยู่ที่เวียดนามก็เลยย้ายไปอยู่เวียดนามกับเพื่อน อีกสี่ปีก็สอนที่เวียดนามอีกสี่ปีก็ทั้งหมดเป็นครูมาเกือบสิบสิบสองปี สอนเป็นครูมาก็ประมาณสิบสองปีอะเต็มเต็ม อ่าใช่ครับอ่า I saw the pictures แตงโม I am sad ใช่ครับน่าสงสารน้องแตงโมเนี่ยเป็นคนน่าสงสารมากคือน้องแตงโมเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารจริงๆมันมีคลิปคลิปหนึ่งอะเพื่อนเขาอะเป็นคนที่เล่าเรื่องของน้องโมให้ทุกคนฟังอะมันแบบ เขาอธิบายให้เขาพูดให้เนี่ย มันก็เป็นคลิปนั้นอะก็เป็นคลิปที่น่าสงสารก็จริงๆแล้วอะอยากจะให้ทุกคนฟังด้วยนะ ว่าจะเอา เอาเอาลงหน้าเฟซให้ดีกว่า มันอาจจะเสียงในนี้อาจจะไม่ชัด เดี๋ยวลงหน้าเฟซให้ดีกว่า Which school did you teach in Thailand? อ่าโรงเรียนไหนที่ผมสอนบ้างอ่ะ ก็โรงเรียนแรกที่ผมไปสอนเนี่ย ก็เป็นโรงเรียนศรัทธาสมุทรที่แม่กลองสอนได้สองปี โรงเรียนที่สองก็ผมไปสอนก็ สารศาสตร์ เอ่อ เอ่อที่โคราช แล้วก็โรงเรียนที่ สามก็มหิศราธิบดี ที่โคราชแหละ แล้วก็โรงเรียนที่สี่ ก็โรงเรียนอุบลราชราชกัญญาที่โคราชเหมือนกัน แล้วก็โรงเรียนที่ห้า ก็เป็นโรงเรียนที่สุราษฎร์ธานีอ่าสุราษฎร์วิทยาลัย You mean Thai taxis overcharged you? เอ่อไม่ครับ เขาไม่ได้คิดราคาพิเศษ แต่แค่เขา ปล้นเอา เงินเท่าไหร่เขาก็ปล้นเอาเงินไป แต่เขารู้สึกว่า อยู่แถว ลุมพินีอยู่หัวลำโพงอ่ะโดนปล้นไปที่แถวหัวลำโพงอ่ะตรง train station อ่ะ มัน มันเก่าแล้ว แต่ว่าแปลกนะ จำทะเบียนทุกวันนี้จำทะเบียนได้แต่ไอโคโคคาอะไรนั้นนะภาษาไทยอ่ะคำนั้นอะจำไม่ได้ แต่จำได้ก็คือแปดสามหกหรือแปดสามสี่อ่ะสักอย่างทะเบียนรถนั้นอะแปลกนะ รถทะเบียนจำได้ของแท็กซี่คันนั้นนะแต่แท็กซี่ส่วนใหญ่เนี่ยแท็กซี่ในประเทศไทยอ่ะก็ต้องมีป้ายสีเหลืองใช่ไหมว่าไม่มีข้อมูลอ่ะ แต่ว่าแปลกอ่ะไอ้แท็กซี่ที่ปล้นเราไปเนี่ย มันไม่มีข้อมูลอะไรเลย มันไม่มี ข้อมูลอะไรเลย ป้ายสีเหลืองนะมันเป็นป้ายเปล่าๆไม่มีอะไรเลย ไม่มีข้อมูลคนขับไม่มีอะไรเลย เราก็ จะไปขึ้นเครื่องไง ไปสนามบิน แต่เขาขอมาเขาขอขอห้าร้อยเราก็บอกว่าเอ้ปกติลูกค้า เขาไปกันเนี่ย ก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบไม่ใช่หรอเขาบอกว่า โอเคไป เราก็ขึ้นไปปุ๊บ ไอแต่เขาไปแบบ วนไปวนมาวนไปวนมา ก็ทีนี้ please told your เอฟ บี uh, please to please told your เอฟ บี อ่า เอฟ บี หมายความว่า Facebook เหรอครับ อันนี้เป็นเฟซผมนั่นแหละครับ ก็วนไปวนมา ผมก็งงเลยว่าทำไมมันวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ ก็คำหนึ่งที่เขาพูดขึ้นมา เพราะว่าตอนนั้นนะผมพูดภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่ได้เลย เขาก็จะพอเขาพูดขึ้นมานะว่าว่า do you know Thai mafia ผมก็โอเค เอาแล้ว วันนี้จบ วันนี้จบ <laughs> คนแจ็ควันนี้จบแล้ว มีอะไรก็ให้เขาไปแค่นั้น ก็เลยเขาก็เอามีดขึ้นมาเขาล็อกประตูเขาก็เอาชักมีดขึ้นมาเขาบอกว่ามีอะไรก็เอามาให้หมด ก็เขาเอาไปได้ไม่กี่ร้อยบาท ไม่กี่ร้อยบาท เพราะว่าเงินดอลลาร์หรือว่าเงินอะไรส่วนใหญ่เนี่ย มันก็จะอยู่ในกระเป๋าแจ็คแต่เขาอะมันแบบ เหมือนคนยืมแท็กซี่เพื่อนมาแล้วมาขับโดยเฉพาะเรื่องนี้ว่าจะหลอกคนต่างชาติปล้น แต่ว่าโดนแบบนี้จากแท็กซี่คนเดียวผมก็ไม่ได้ไปเหมารวมนะไม่ได้ไปเหมารวมทุกคนนะเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันแบบ ประเทศไหนก็ได้เราจะไปประเทศอเมริกาหรือจะไปประเทศอังกฤษหรือจะไปอยู่ที่แอฟริกาหรือว่าโลเต ทุกประเทศเนี่ย มีคนดี และมีคนไม่ดี แต่เราไม่ไปเราไม่ควรไปวิจารณ์ประเทศเพราะเราเจอคนไม่ดีบางคน นะเพราะว่าประเทศนั้นคนดีก็มี เพราะฉะนั้นนะอย่าไปวิจารณ์คนที่แบบเราเจอเป็นคนร้ายในประเทศนั้นคนไม่ดีในประเทศนั้น ขอบคุณมากแต่ไม่ต้องส่งดาวให้ผมครับผม ไม่ต้องการ มีกำลังใจหรือมีคนมาเป็นห่วงอะไรขนาดนั้นแค่นั้นผมก็แฮปปี้สุดแล้ว Uh, what do you think about lost phone in her phones at eight thirty-six p m? Uh, uh, speedboat engine คือ ผมอาจจะคิดว่า น้องต้องการถาม ว่า รูปสุดท้ายในเครื่องแตงโมใช่ไหมครับก็รูปสุดท้ายในเครื่องแตงโมก็เป็นรูปเอ่อเครื่องยนต์เหลือแค่นั้น Please prove yourself that you are not that person by helping clarifying the Tangmo Nida's death case. เอ่อ ผมก็จะ ทำให้เต็มที่ผมก็จะทำให้เต็มที่เท่าที่ทำได้ นะ ก็ถึงผมบอกเขาไงในรายการเนี่ยผมแย้งเขาว่าไอ้รูปที่สี่ทุ่มกว่าๆเนี่ย หรือจะตำรวจที่อ้างมาเนี่ยว่าแตงโมตกน้ำสี่ทุ่มสามสิบกว่านาทีเนี่ยไม่จริง เพราะ ว่า มีคนโทรเริ่มโทรเข้ามาในเครื่องแตงโมสามทุ่มกว่าๆผมไม่ขอไม่เอาเวลาเป๊ะเป๊ะหรือจะไม่ขอเปิดเผยข้อมูลนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลสำคัญ แต่ว่าที่ผมอะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลเท็จเนี่ยเพราะว่าเราเจอเอ่อข้อความ ที่เป็นเป็นเพื่อนหรือจะเป็นคุณรู้จักหรือ จะเป็นดาราช่องช่องหนึ่งเป็นดาราดังเลยแหละที่โทรมาเนี่ย แต่เรา ขอไม่พูดเราขอไม่เข้า detail แต่เรารู้ว่าเป็นรูปนั้นรูปตัดต่อ แล้วที่เขาอ้างว่าแตงโมตกน้ำเวลาสี่ทุ่มสามสิบกว่านาทีเนี่ยไม่เป็นความจริงแต่เรื่องนี้ให้ให้ทางพี่หมอเนี่ยเป็นวินิจฉัยเองให้พี่หมอเนี่ยให้ อาอาจารย์ปานเทพเนี่ยเป็นคนพูดแทนดีกว่าเพราะว่าผมอะ พูดไม่เก่ง เรื่องการอธิบายอะไรเนี่ยผมพูดไม่เก่งปล่อยให้เป็นหน้าที่เขาผมเป็นหน้าที่ มีหน้าที่แค่ ส่งข้อมูลไปให้มีหน้าที่แค่นี้ ใครที่จะไปพูดหรือจะวิจารณ์อะไรแบบไหนก็ปล่อยเขาไปให้เขาคิดไปให้เขาพูดไป เราไปไปห้ามใครไม่ได้หรอก แล้วเราจะให้ทุกคนเนี่ยต้องมารักเราหรือจะต้องมาเข้าข้างเราหรือจะต้องแบบมาอวยเราตลอดเนี่ยมันไม่ได้ ทุก ขาทุกคนเนี่ยต้องมีสองด้าน ต้องคิดไว้ก่อนว่าอะไรที่เราทำเนี่ยต้องมีคนเห็นด้วยกับเรา แล้วต้องมี คนที่ไม่เห็นด้วยกับเรา มันมีสองแบบ อยู่ ที่ว่าเราจะ เอาคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ยมาใส่ใจหรือเปล่า แค่นั้น It would be better if Doctor Tawatchai verify your goodness in the near future. ได้เลยพี่หมอครับ ถึงผมว่าไม่เอาข้อมูลที่เป็นสำคัญสำคัญเนี่ยมาเปิดเผย ก็ปล่อยให้พี่หมอเนี่ยเป็นคนวิเคราะห์ แล้วก็ให้พี่อาจารย์ปานเทพเป็นคนเปิดเผยเอง อ่าข้อมูลไหนที่ที่พี่หมอเนี่ยเขาดูแล้วนะ ทุกคนนะ ผมเนี่ยบางทีเนี่ยเจอรูปหรือเจอข้อความหรือจะเจอข้อมูลอะไรสำคัญเนี่ย ผมอาจจะส่งให้พี่หมอก่อน ให้ทางพี่หมอเขาเนี่ย ให้เขาไปไปไปวิเคราะห์ก่อน ไปดูก่อน ให้เขาไป เอ่อ เอ่อคัดข้อมูลก่อนว่าเป็นข้อมูลที่แบบ ชัดเจนไหมเป็นข้อมูลที่โอเคไหมเป็นข้อมูลที่แบบ เอ่อไม่ได้แบบวางงานไหม ในวางงานอ่ะไม่ได้ความหมายความหมายว่าตัวผมเนี่ยไปตัดต่อหรือว่าอะไรแบบนี้นะใน ความหมาย การวางงานอ่ะ เพราะว่ามือถือเนี่ยอยู่กับตำรวจมานาน คือตำรวจไม่ได้เอาข้อมูลที่แบบไม่เกี่ยวกับคดีมาใส่หรือเปล่า ก็ให้ทางพี่หมอเขาเป็นเป็นคนดูตรงนี้ เพราะเขาเป็นคนละเอียด เขาเป็นคนที่เขาข้างละเอียด เรื่องนี้ก็ให้เขาเป็นคนดูก่อน อันไหนที่เขาคิดว่าเออตัวบังเปิดได้ไม่มีปัญหา ผมก็จะเปิดให้ อันไหนที่เขาคิดว่าไม่เป็นไรให้อาจารย์ปานเทพเป็นคนเปิด ก็ผมก็เงียบไม่พูด ให้อาจารย์ปานเทพเป็นคนพูด ให้เขาเป็นคนเปิด อ่า โอเคนะทุกคนครับ มีอะไรคำถามถามมาเลยครับ จะได้ไปพักผ่อนนิดนึง โอเค คุยมายาวแล้ว คุยมายาวละ ขอขอบคุณมากทุกคนที่ให้กำลังใจละ เป็นห่วงใหญ่นะครับ ก็ตามที่ผมเล่าให้ฟัง ว่าอย่าไปให้ค่ายพวกนี้ ผมไม่อยากให้ให้ค่ายพวกนี้ ไอ้พวกนี้ไม่มีอำนาจอะไรขนาดนั้นที่จะมาทำร้ายในประเทศอื่นได้ อันนี้แค่เหตุบังเอิญที่โดนปล้นไปแค่นั้น ก็เป็นความผิดผมเองว่าเผลอไป ไม่งั้นจะเข้าหลามอยู่ <laughs> ใต้ที่ขับรถผมตลอดเวลา <laughs> ผมไปไหนมาไหน <laughs> ก็นั่นแหละอยู่ใต้บ่อผมอะ <laughs> ก็แค่แบบเผลอไปนิดนึง ก็แค่นั้นอะ สำหรับทุกกำลังใจสำหรับทุกคนที่เป็นห่วงใยเนี่ย ผมขอบคุณมาก Do you know that a clip to twenty thirty in Tangmo's phone was taken at the place near Chun เอ่อไอคลิปที่เขาถ่ายเนี่ย ไม่ได้ถ่ายจากเครื่องแตงโมครับ เครื่องแตงโมไม่มีรูปกลางคืนเลย น่าจะเป็นเอ่อคลิปจากเครื่องไอน่าจะเป็นคลิปที่จากเครื่องกระติกมากกว่า เครื่องแตงโมหลังจากรูปเครื่องจนเรือเนี่ย ก็ไม่มีรูปอะไรเลย ก็ถึงเราทุกวันนี้เนี่ย เราทุกคนเนี่ย เรากำลังจะ ย้ำ แค่อันเดียวว่ามันมีอะไรที่ คือชัดเจนอะรูปกลางคืนของแตงโมเนี่ย สักรูปเดียวให้เอาออกมาให้ยืนยันแค่นั้น เขาก็ไม่มี อ่าทันทันที่แซนบอกว่าแซนก็ไม่เคยถ่ายคลิปตั้งกลางคืน แต่ผมก็เปิดรูปให้ดูแล้วว่าแซนอะเป็นคนถ่าย แล้วรูปนั้นตำรวจเป็นคนเอามาแถลงข่าว ก็ รับรู้ได้ว่าคือ พูดไม่เหมือนกันทุกวันนี้ ก็แค่นั้นอะ